คุณรู้หรือไม่ว่าหัวใจของเราทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่เคยหยุดพัก และไม่เคยเรียกร้องอะไรตอบแทนเลยแม้แต่น้อยแต่เมื่อเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ ปีหัวใจของเราก็เริ่มอ่อนแอลง และต้องการความใส่ใจมากกว่าที่เคย วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญที่ผู้สูงอายุจำนวนมากมักมองข้าม ทั้งที่จริงแล้ว เป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาชีวิต ให้ยืนยาวและหัวใจแข็งแรงนั่นก็คือ ความสม่ำเสมอในการดูแลสุขภาพหัวใจ ตั้งแต่การกินยาการวัดความดันการเลือกอาหาร ไปจนถึงการเดินออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน หลายคนคิดว่าแค่หยุดกินยาวันเดียว คงไม่เป็นไร หรือผลข้างเคียงเล็กน้อย คงไม่น่ากังวล แต่ในฐานะแพทย์หัวใจหลายคนบอกชัดเจนว่าความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แก้ไขไม่ได้ ในคลิปนี้เราจะพาคุณเรียนรู้วิธีป้องกันหัวใจล้มเหลว ด้วยตัวเองเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆใกล้ตัวและย้ำให้เห็นว่าความใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อยทุกวันนั้นสำคัญแค่ไหนสำหรับชีวิตในวัยเกษียณ นอกจากนี้ผมจะเผยพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อหัวใจ สิบ ประการที่กำลังทำร้ายหัวใจคุณอย่างแท้จริงแต่ละพฤติกรรม เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจล้มเหลวโรคหลอดเลือดสมอง หรือการเสียชีวิตกระทันหัน ข่าวดีคือทุกข้อสามารถแก้ไขได้เพียงแค่คุณรู้ว่าควรเลิกทำอะไร และควรทำอย่างไรแทนห้ามพลาดชม จนจบผมสังเกตเห็นนิสัยข้อแรกเกือบทุกวัน และเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับคนไข้ของผมเริ่มกันที่อันดับ สิบ ไม่ออกกำลังกาย หรือเดินเล่นทุกวันสำหรับผู้สูงวัยเกิน หกสิบ ปีถ้าคุณไม่เคลื่อนไหวร่างกายทุกวันคุณกำลังเชิญชวนโรคหัวใจมาเยือน การเห็นผู้สูงอายุใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนั่งดูทีวีอ่านหนังสือหรือพักผ่อนบนเตียงเป็นสิ่งที่ผมเจอมาก ในฐานะแพทย์หัวใจแม้ว่าคุณอาจคิดว่าผมแก่เกินไปจะออก กำลังกายผมไม่ได้ขอให้คุณไปฟิตเนสหรอกแค่ขอให้เดินด้วยความเร็วที่สบายตัววันละ สามสิบ นาทีก็ช่วยลดความเสี่ยงหัวใจวายได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การไม่เคลื่อนไหวทำให้การไหลเวียนของเลือดช้าลงไขมันสะสม เริ่มอุดตันหลอดเลือดความดันเลือดสูงขึ้นและหัวใจอ่อนแอลงซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลวโรคหลอดเลือดสมองหรือเสียชีวิตการเดินช่วยให้หลอดเลือดเปิดปริมาณออกซิเจนในสมองเพิ่มขึ้นลดความเครียดและควบคุมน้ำหนักน้ำตาลและคอเลสเตอรอลซึ่งเป็นภัยร้ายแรงต่อหัวใจการเดินไม่เสียค่าใช้จ่ายเป็นวิธีรักษาหัวใจที่ได้ผลและไม่ต้องใช้ อุปกรณ์พิเศษการดูแลหัวใจและยืดอายุขัยทำได้ด้วยการเดิน สิบห้า นาทีเช้า และ สิบห้า นาทีเย็นอย่ารอให้เจ็บหน้าอกแล้วค่อยเริ่มเคลื่อนไหวถึงเวลาป้องกันแล้วทุกก้าวที่คุณเดินคือพรสำหรับหัวใจของคุณ อย่ากินเกลือมากเกินไปผู้สูงอายุมักไม่รู้ว่าเกลือเป็นอันตรายอย่างไรนอกจากเกลือที่โรยบนอาหารแล้วซุปกระป๋องขนมปังซอสผักดองขนมกรุบกรอบและอาหารแช่แข็งต่างก็มีเกลือในรูปแบบที่ไม่ชัดเจนเมื่อกินเกลือมากร่างกายจะกักเก็บน้ำ ทำให้ปริมาณเลือดเพิ่มและเพิ่มแรงกดดันในหลอดเลือดในระยะยาวเกิดความดันโลหิตสูงที่ทำลายหัวใจไตและสมองโดยที่คุณไม่รู้ตัวความดันโลหิตสูงจึงเป็นนักฆ่าเงียบเพราะไม่แสดงอาการจนสายเกินแก้เมื่อตอนเป็นแพทย์หัวใจผมพบคนไข้หัวใจล้มเหลวหลายรายที่ความผิดพลาดเดียวคือกินของว่างเค็มทุก วันผู้สูงอายุต้องการเกลือต่ำกว่าคนหนุ่มสาวมาก โดยไม่ควรเกิน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม ต่อวันหรือน้อยกว่าช้อนชาหนึ่งช้อน เสมอควรอ่านฉลากอาหารหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปใช้สมุนไพรและมะนาวเพิ่มรสชาติ เมื่อทำอาหารที่บ้านคุณสามารถปกป้องหัวใจได้ด้วยการเปลี่ยนจากอัลมอนด์เค็มเป็นไม่เค็มหลีกเลี่ยงอาหารแช่แข็ง ก่อนเริ่มผมอยากรู้ว่าคุณมาจากไหนกรุณาคอมเมนต์ด้านล่าง และถ้ามีคำถามใดๆ อย่าลังเลที่จะถามพร้อมกันนี้อย่าลืมกดติดตาม และตั้งค่าการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคำแนะนำสุขภาพดีๆจาก Senior Health และถ้าคุณดูวิดีโอนี้อยู่ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยกับผมหรือไม่กรุณาคอมเมนต์เลขหนึ่ง ถ้าวิดีโอนี้ตรงใจคุณถ้าไม่พิมพ์ศูนย์จำไว้ว่าลิ้นของคุณเปลี่ยน รสชาติได้หลังลดเกลือสองสัปดาห์อาหารจะรสชาติเหมือนเดิม แต่หัวใจจะทำงานได้ดีขึ้นตัดเกลือออกจากอาหารก่อนที่จะสายเกินไป อันดับ แปด เริ่มวันใหม่ ด้วยอาหารเช้าที่มันหรือแปรรูปมาก ผู้สูงอายุมากมายทานอาหารเช้าที่เหมือนกับหัวใจวายบนจาน ทั้งที่ควรเป็นพลังงานให้วันนั้นอาหารอย่างเบคอน ไส้กรอกขนมปังทาเนยซีเรียลหวานไข่ดาว และกาแฟใส่ นมข้นอร่อย แต่ทำร้ายหัวใจคุณมากกว่าที่คิดอาหารพวกนี้เต็มไปด้วยน้ำตาลไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานนอกจากทำให้ความดันโลหิตสูงแล้ว ยังทำให้หลอดเลือดอักเสบและคอเลสเตอรอลพุ่งสูง ผมเห็นเรื่องน่ากลัวในงานแพทย์หัวใจวายส่วนใหญ่เกิดช่วงเช้า หลังคนทานอาหารเช้าพวกนี้เหตุผลคือเลือดในตอนเช้าข้นกว่า และอาหารมันหนักทำให้หัวใจทำงานลำบาก ความเครียดนี้เกินกำลังร่างกายเมื่ออายุเกิน หกสิบ ปีเลือกอะโวคาโดรูปหัวใจ หรือสมูทตี้ผลไม้ธรรมดาแทนอาหารเหล่านี้ ช่วยลดคอเลสเตอรอลดีต่อระบบย่อยอาหาร และให้พลังงานอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ทำร้ายหลอดเลือดอาหารเช้าสามารถดีหรือร้ายได้เมื่อคุณลืมตาเลือกสิ่งที่ถูกต้องหัวใจจะปลอดภัยตลอดวัน ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าอาหารไหนดีหรือไม่สำหรับหัวใจไม่ต้องกังวล คุณไม่ได้เป็นคนเดียวปัญหานี้เกิดกับผู้สูงวัยจำนวนมาก โดยเฉพาะตอนเช้าแอป Senior Health Tracker ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่อายุเกิน หกสิบ ปีจะช่วยเตือนความจำบันทึกอาหาร และแนะนำอาหารที่เหมาะสมกับวัยและสุขภาพของคุณจุดประสงค์ของแอปคือให้คำแนะนำทางการแพทย์ไม่ว่าคุณจะควบคุมความดัน สูงหรือแค่ต้องการพลังงานมากขึ้น คุณก็เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความมั่นใจได้ทันทีที่ดาวน์โหลดวันนี้ คุณอาจเคยได้ยินมาว่าการดื่มไวน์วันละแก้วดีต่อหัวใจ แต่สำหรับผู้สูงวัยคำแนะนำนี้อาจเป็นอันตรายอย่างมาก หลังอายุ หกสิบ ปีแอลกอฮอล์จะส่งผลต่อร่างกายแตกต่างออกไปตับจะเผาผลาญช้าลงความดันเลือดเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นและหัวใจจะเต้นผิดจังหวะได้ง่ายขึ้นมาก ตอนที่ผมเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านหัวใจ ผมเคยเห็นผู้ป่วยหัวใจล้มเหลวเส้นเลือดสมองตีบ และหัวใจห้องบนเต้นผิดจังหวะเพียงเพราะดื่มแอลกอฮอล์แค่วันละสองแก้วการดื่มเหล้าทำลายกล้ามเนื้อหัวใจเพิ่มไขมันรอบหัวใจ และทำให้เกิดการอักเสบ ยิ่งไปกว่านั้นมันยังรบกวนยาที่ใช้รักษาความดันโลหิตสูงเบาหวานและไขมันในเลือดผู้สูงอายุหลายคนดื่มแอลกอฮอล์เพื่อผ่อนคลายหรือหวังให้นอนหลับง่ายขึ้นแต่ในความเป็นจริงแอลกอฮอล์ทำให้การนอนหลับถูกรบกวนและความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นในช่วงกลางคืนแม้จะดื่มเพียงเล็กน้อยทุกวันแต่ผลสะสมก็มีอันตรายหากคุณมีโรคหัวใจอยู่แล้วยิ่งเสี่ยงมากกว่าเดิมหากคุณไม่สามารถงดดื่มได้เลยผมขอแนะนำให้จำกัดการดื่มไม่เกินวันละหนึ่งแก้วและไม่ดื่มเป็นประจำทุกวัน อัตราการเต้นของหัวใจคุณจะดีขึ้นคุณภาพการนอนจะดีขึ้นและสุขภาพโดยรวมจะดีขึ้นแอลกอฮอล์อาจทำให้คุณรู้สึกคลายเครียดชั่วคราวแต่กลับทำให้หัวใจของคุณอ่อนแอลงอย่าปล่อยให้ไวน์เพียงแก้วเดียวกลายเป็นความเสียใจตลอดชีวิต หก การเก็บความโกรธหรือความเครียดไว้ภายในอาจดูเหมือนเป็นทางเลือกที่ดีในการระงับความเครียดโกรธหรือเศร้าแต่การกระทำเช่นนั้น ทำให้หัวใจของคุณต้องรับภาระอย่างหนักความเครียดทางอารมณ์ทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนเพิ่มขึ้นส่งผลให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นหลอดเลือดหดตัวและความดันโลหิตสูงขึ้นอย่างรวดเร็วหากปล่อยไว้นานอาจทำให้เกิดหัวใจวายเส้นเลือดสมองแตกหรือแม้แต่เสียชีวิตเฉียบพลัน ในฐานะแพทย์หัวใจผมเคยเห็นคนที่ทานอาหารดีมากแต่กลับเป็นโรคหัวใจทั้งหมดนี้เกิดจากความเครียดทางอารมณ์สะสมไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวว่าความกังวลทางการเงินหรือความเหงาการเก็บความรู้สึกไว้ส่งผลร้ายต่อร่างกายอย่างแท้จริงประโยคอย่างไม่อยากเป็นภาระใคร หรือเครียดมาตลอดชีวิตมักจะได้ยินจากผู้สูงอายุแต่เมื่ออายุเกินหกสิบหัวใจของคุณจะรับมือกับพายุเงียบนี้ไม่ไหว ลดความเครียดภายในได้โดยการพูดคุยกับใครสักคนเข้าร่วมกลุ่มผู้สูงอายุฝึกสมาธิวันละสิบนาทีฝึกหายใจลึกๆหรือเขียนบันทึกอย่ามองข้ามภัยเงียบจากความเจ็บปวดทางอารมณ์หัวใจไม่ใช่แค่ปั๊มเลือดแต่มันรับรู้ได้ถึงสิ่งที่จิตใจคุณเก็บไว้ความสงบคือการรักษาที่ยิ่งใหญ่ยิ่งคุณปล่อยวางความรู้สึกอย่างสร้างสรรค์หัวใจของคุณจะเต้นได้นานขึ้นและแข็งแรงยิ่งขึ้น ห้า การมองข้ามการนอนกรนหรือภาวะหยุดหายใจขณะหลับเสียงกรนของคุณอาจไม่ใช่เรื่องตลกหรือเรื่องเล็กอย่างที่คิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับเป็นโรคที่พบในผู้สูงวัยจำนวนมากซึ่งจะทำให้หยุดหายใจเป็นช่วงๆระหว่างนอน ผลลัพธ์คือระดับออกซิเจนลดลงการพักผ่อนถูกรบกวนและเกิดความเสียหายต่อหัวใจ ในระยะยาวหลายคนไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองมีอาการนี้แม้จะตื่นมาพร้อมกับอาการปวดหัวความจำสั้นหรือรู้สึกเหนื่อยล้าในตอนกลางวันแต่ก็ไม่คิดว่าเกิดจากการนอน ในฐานะหมอหัวใจผมมักจะถามผู้ป่วยว่ากรนหรือไม่เพราะภาวะหยุดหายใจขณะหลับเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นของโรคหัวใจเช่นความดันโลหิตสูงชีพจรผิดปกติโรคหลอดเลือดสมองและเสียชีวิตเฉียบพลันหากคู่ของคุณบอกว่าคุณกรนเสียงดังมีอาการสำลักหรือหยุดหายใจขณะนอนหลับควรเข้ารับการตรวจทันทีซึ่งสามารถตรวจได้ง่ายเพียงข้ามคืน การรักษาอย่างเครื่องช่วยหายใจ ซี พี เอ พี หรืออุปกรณ์ครอบปากจะช่วยปกป้องหัวใจคุณระหว่างการนอนเมื่อคุณหลับสนิทร่างกายจะได้ซ่อมแซมตัวเองหากนอนไม่ดีหัวใจจะทรุดโทรม โดยที่คุณไม่รู้ตัวอย่ามองข้ามสัญญาณเตือนกรนไม่ใช่แค่เสียงรบกวนแต่คือคำเตือนสำคัญ หัวใจของคุณต้องการออกซิเจนตลอดทั้งคืนการนอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่จะช่วยให้หัวใจของคุณได้หยุดพักอย่างแท้จริง ข้อ สี่ การสูดดม หรือสูบบุหรี่ควันที่สูดเข้าไปแม้เราทุกคนจะรู้แล้วว่าการสูบบุหรี่เป็นนิสัยที่อันตรายถึงชีวิตแต่ว่าผู้สูงอายุมากมายยังคงประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไปว่าการสูบบุหรี่แค่เพียงมวนเดียว หรือการได้รับควันบุหรี่มือสองนั้น อันตรายเพียงใดนอกจากจะทำร้ายปอดของคุณแล้ว การสูบบุหรี่ยังทำลายผนังหลอดโดยตรงก่อให้เกิดการอักเสบ และเร่งการสะสมของคราบไขมัน ซึ่งในที่สุดจะทำให้หลอดเลือดอุดตันแหล่ พระอาจนำไปสู่หัวใจวายได้หลอดเลือดในร่างกายของคุณยิ่งเปราะบางขึ้น เมื่ออายุเกิน หกสิบ ปีการสูบบุหรี่ทำให้หลอดเลือดเปราะบางและบางลงแม้บางคนที่ไม่เคยสูบบุหรี่ก็เป็นโรคหัวใจได้ เพราะอยู่ร่วมกับคนที่สูบบุหรี่ไม่มีระดับการสัมผัสที่ปลอดภัยคุณยังสามารถย้อนกลับความเสียหายบางส่วน และลดความเสี่ยงอย่างมากภายในไม่กี่เดือนหากเลิกสูบบุหรี่วันนี้แม้คุณจะสูบบุหรี่มานานเกือบ สี่สิบ ปีแล้วก็ตาม นอกจากก่อนนี้ควรหลีกเลี่ยงบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่ที่มีความเบาเพราะอันตรายไม่ต่างจากบุหรี่ธรรมดา ทั้งออกซิเจนและเลือดที่หัวใจได้รับต้องสะอาดคุณจะรู้สึกถึงแรงกระแทกที่หัวใจทุกครั้งที่สูดควัน ติดต่อแพทย์ของคุณลงทะเบียนเข้ากลุ่มช่วยเลิกบุหรี่ หรือใช้แผ่นแปะนิโคตินหากเลิกยากเพียงแค่พูดคำว่าฉันเลิกแล้ว คือการกระทำที่สำคัญที่สุดที่คุณจะทำเพื่อหัวใจของคุณในตอนนี้วันรุ่งขึ้นร่างกายจะเริ่มกระบวนการซ่อมแซมตัวเอง ข้อ สาม การนอนดึกเพื่อดูโทรทัศน์ หรือใช้โทรศัพท์หากคุณใช้หน้าจอในช่วงดึกดูเหมือนไม่อันตรายแต่จริงๆแล้ว เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจฮอร์โมนเมลาโทนินที่ควบคุมนาฬิกานอนหลับถูกรบกวนเมื่อร่างกายได้รับแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นโทรศัพท์และทีวีการนอนหลับที่มีคุณภาพต่ำส่งผลให้ความดันเลือดเพิ่มขึ้นในช่วงกลางคืนดื้อต่ออินซูลินและเพิ่มภาระหัวใจพฤติกรรมการเลื่อนหน้าจอก่อนนอนหรือเปิดทีวีเพื่อให้มีเสียงคลอเหมือนเพื่อนเป็นเรื่องปกติ ในผู้สูงอายุในฐานะแพทย์โรคหัวใจผมเห็นว่าการนอนหลับไม่เพียงพอเป็นสอ หาเหตุสำคัญของหัวใจวายเส้นเลือดสมองและภาวะหัวใจเต้นผิด จังหวะและไม่ใช่แค่แสงเท่านั้นที่เป็นปัญหาแต่ยังรวมถึงการกระตุ้นสมองเมื่อสมองควรพักผ่อน การได้รับข่าวสารโซเชียลมีเดียหรือภาพยนตร์ ทำให้ระดับฮอร์โมนความเครียดสูงขึ้นอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นและสมองยังตื่นตัวส่งผลให้การรักษาหัวใจในช่วงนอนหลับติดขัดแนะนำให้ปิดหน้าจออย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนลองยืดเหยียดเบาๆอ่านหนังสือหรือฟังเพลงเบาๆแทนหัวใจของคุณจะขอบคุณและคุณจะนอนหลับได้ดีขึ้นจำไว้ว่าเวลาคืนคือช่วงเวลาที่หัวใจฟื้นฟูอย่าปล่อยให้เสียเปล่ายิ่งนอนมากหัวใจก็จะยิ่งแข็งแรง ข้อ สอง การบริโภคของทอดหรือฟาสต์ฟู้ดบ่อยๆหลายครั้งแม้ว่าของทอดและฟาสต์ฟู้ดจะสะดวกแต่ก็เป็นอันตรายต่อหัวใจอย่างมากอุดมไปด้วยไขมันทรานส์ไขมันอิ่มตัวและเกลือซึ่งทำลายยอหลอดเลือดตัวอย่างเช่นเมื่อผู้สูงอายุหิวมักเลือกทานมื้อเดียวที่เป็นเบอร์เกอร์ซามโมซ่าเฟรนช์ฟรายหรือไก่ทอดแต่ละคำเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลกระตุ้นการอักเสบ และทำให้เลือดข้นขึ้น ผมในฐานะแพทย์โรคหัวใจเคยพบผู้ป่วยหัวใจวายจากการกินของว่างเหล่านี้เป็นเวลาหลายปีหลอดเลือดจะแคบตึงและอุดตัน ทำให้การไหลเวียนเลือดลำบากหัวใจต้องทำงานหนักขึ้น เรื่อยๆ จนในที่สุดก็ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติระบบเผาผลาญช้าลง และหัวใจอ่อนแอขึ้น เมื่ออายุมากกว่า หกสิบ ปีคุณค่าทางโภชนาการของฟาสต์ฟู้ดต่ำแต่สร้างความเสียหายมากวิธีปรุงที่ดีขึ้น ได้แก่การอบต้มหรือย่างควรทานซุปผลไม้ หรือถั่วเป็นของว่างการเปลี่ยนจากการทอดน้ำมันลึกเป็นแบบแอร์ฟรายสามารถช่วยได้มากอาหารที่คุณกิน จะเข้าสู่กระแสเลือดถ้าอาหารมันเลือดก็จะมันเลือดข้นคือหลอดเลือดที่อุดตัน คุณจะไม่มีหัวใจแข็งแรงหากกินอาหารไม่ดีให้โอกาสหัวใจของคุณเติบโตด้วยการเลิกอาหารทอด ข้อหนึ่งไม่กินยาควบคุมความดันเลือดสูงหรือเพิกเฉยต่ออาการผมพบว่านี่เป็นพฤติกรรมอันตรายที่สุด และพบได้บ่อยในผู้สูงอายุหลายคนหยุดกินยาเพราะรู้สึกดีขึ้น แต่ความดันเลือดสูงคือคาตกร้างเงียบจนกว่าจะเกิดความเสียหายต่อไตหัวใจ และสมองคุณจะไม่รู้สึกถึงอาการการไม่กินยาแม้เพียงสั้นๆ อาจทำให้ความดันพุ่งสูงขึ้นจนเกิดหัวใจวายหรือเส้นเลือด สมองตีบผมเคยรักษาคนที่เป็นลม เพราะกินยาหมด หรือไม่เชื่อว่าต้องกินยาอีกต่อไป นี่ไม่ใช่คำแนะนำการใช้ยาแต่มันคือวิธีเอาตัวรอดอย่ายอมแพ้ หากคุณมีผลข้างเคียงใดๆ หากจำเป็นต้องปรับขนาดยาให้ปรึกษาแพทย์เสมอการตรวจความดันเลือดที่บ้านอย่างใกล้ชิด เป็นเรื่องสำคัญ ควรจดบันทึกหรือเขียนไดอารี่จำไว้ว่า ต้องกินยาให้ตรงเวลาใช้กล่องจัดยาหรือป้ายเตือน เพื่อช่วยรักษาความสม่ำเสมอไว้หัวใจของคุณอาจทำงานหนักขึ้นหลอดเลือดจะแคบ ลงและหากความดันสูงต่อเนื่อง จะนำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลว แต่หากคุณจริงจังคุณสามารถควบคุมได้เต็มที่อย่าเสี่ยงกับชีวิตการกินยาแค่วันละเม็ดอาจช่วยหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดหลายปีหากคุณเริ่มใส่ใจวันนี้หัวใจคุณจะเต้นอย่างแข็งแรงในวันพรุ่งนี้หัวใจของคุณเต้นมาหลายวินาทีตลอดชีวิตโดยไม่เคยเรียกร้องอะไรกลับแต่เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีหัวใจต้องการการดูแลจากคุณมากขึ้นทุกกิจวัตรทุกมื้ออาหารและทุกการเดินล้วนส่งผลสะสมฉัน ในฐานะแพทย์หัวใจเคยเห็นคนไข้หลายรายละเลยสัญญาณเตือนเล็กน้อยจนสายเกินเยียวยาแต่คุณสามารถเปลี่ยนได้เริ่มจากเลิกนิสัยเสี่ยงเพียงอย่างเดียววันนี้แล้วค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมอื่นต่อไป บางคนอาจจะเพิ่งรู้ว่าการกินยาให้ตรงเวลาทุกวันสามารถช่วยป้องกันภาวะหัวใจล้มเหลวได้บางคนอาจตระหนักว่าการวัดความดันเองที่บ้านเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามหรือบางคนอาจเพิ่งเข้าใจว่าหัวใจของเราแม้จะไม่เคยเรียกร้องอะไรแต่กลับเป็นอวัยวะที่เสียสละที่สุดและต้องการการดูแลมากขึ้นเมื่อเราก้าวสู่วัย หกสิบ ปีขึ้นไป สิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวันแต่หากคุณใส่ใจและลงมือทำอย่างจริงจังตั้งแต่วันนี้มันสามารถเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของคุณได้อย่างสิ้นเชิงเพราะสุขภาพดีไม่ได้เกิดจากโชคดีแต่มาจากการเลือกดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เราขอเชิญทุกท่านร่วมแบ่งปันสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้โดยคอมเมนต์ด้านล่างว่าหนึ่งสิ่งที่คุณจะนำไปปฏิบัติจริงในชีวิตคืออะไร เราอยากเห็นว่าคลิปนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณในด้านใดบ้าง หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos เพื่อไม่พลาดสาระดีๆที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิต ในวัยเกษียณอย่างมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ หัวใจสีแดง